ยังไงหรอ เอ้ยเอาดีๆนะทุกคน ขอโทษไม่ได้ถ่ายคลิปนานอะแก อ่ะคือ plan ของคลิปเนี้ยมันมีมานานแล้ว แต่มันก็ขี้เกียจเนาะความขี้เกียจเนี่ยเป็นหนึ่งในสมบัติของผู้ดี เป็นหนึ่งในอ๋อพฤติกรรมของผู้ดีอย่างเรา ฉะนั้นวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่ว่าเราจะเออแบบ กินหมูกระทะกินหมูอะไรเพราะไม่ได้กินมานานมาก นานแบบ แบบนานอะอืม นั่นแหละ ก็เลยว่าจะมาทำคลิปกินอะไรหน่อยก็ว่าอะไรหน่อยอะไรหน่อย ก็จะมาหม้อว่าหายไปไหนอะไรไงทำยังไง อันดับแรกขออนุญาตสั่งคุณเปิ้ลก่อน เพราะว่าความอยากกินเนี่ยมีอยู่สูงมาก แล้วก็จะกินคนเดียวไม่แบ่งใคร กินคนเดียว เพราะว่าถ้าใครมาแย่งเนี่ย พร้อมตบนะ คือความหิวไม่ใช่เรื่องเล่น เดี๋ยวขออนุญาตสั่งก่อนสักครู่ ตอนนี้เราสั่งเสร็จแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเราจะลงไปจัดโต๊ะจัดอะไรก่อน เพราะว่า มันเป็นงานกินอะไรเงี้ยเรื่องกินเรื่องใหญ่ แต่ว่าขาตั้งกล้องก็ไม่น่าจะมี อาจจะแบบว่าตามมีตามเกิดแสงมืดแสงอะไรว่าไปเนาะเพราะว่าเราก็ต้อง สู้ชีวิตอ่ะ คนไทยไม่ยากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่อะไรแบบเนี้ยแก ทุกคนเราก็เซ็ตเท่าที่เราจะเซ็ตได้นะ ก็คือ กินคนเดียวได้ก็ว่าขำๆแล้วกันแก ชุดกลางนะอะไรอย่างงี้ สรุป สั่งไปสั่งมาแปดร้อยบาทค่ะ เอาไง แล้วที่พีคกว่านั้นคือ เราก็หาเนาะหาเตาทั่วบ้าน ไม่มีเตาค่ะ เฉลยแบบเฉลยแผนซ้อนแผน แต่สิ่งที่มีในความโชคดีของเราก็คือ เราได้ทำการสั่งเตาโอ้ยหน้ามืดมากเลย แป้งไหนดีวะ คือหาเตาทางบ้านไม่มีค่ะ แต่ไม่เป็นไร สั่งมาแล้วค่ะ เตากินคนเดียว เอาจริงนะ เท่าหน้า แล้วหมูชาจุชนี่ ย่างยังไง ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่ได้กลัวว่า เออ จะย่างแบบ เดี๋ยวย่างไม่พอเลยนะ ไม่ใช่เลยนะ กลัวระเบิด วันนั้นที่บอกเคที่ว่าสั่งปุ๊บ เคที่ส่งมาเลย พี่สาวเป็นแบบนี้หรือเปล่า ข้างในเป็นขั้วเดียวค่ะ เป็นขั้วแบบพร้อมระเบิด แกเราสั่งไปเยอะมากแต่มันมาแค่นี้ แต่แค่นี้ก็คือเยอะแล้ว ทุกคนต้องบอกกันนะว่าตอนนี้ไม่เสียบปลั๊กเพราะกลัว ความตายมีจริงนะ ความตายคือกระพริบตาคือตายได้เลย อยู่ชั่วขณะของชีวิต ใส่มันลงไปก่อนยังไม่เสียบปลั๊กนะ ที่สำคัญยิ่งกว่ามันใส่มันไปก่อน ยังไม่ใกล้เสียบกระทะเพราะกลัวระเบิด ใส่รองเท้าแตะด้วยค่ะ กลัวมันช็อต ตายขึ้นมาไม่มีใครรู้อีก ความอยากกินความโลภ ขอเลยเริ่มเลยเริ่มเริ่ม ให้มันเข้าที่ ถ้าเสียบปุ๊บปุ๊บคือจบเลยนะ เปิดเตาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใส่เบคอนเข้าไปกัน เบคอน อุ้ย ทำอะไรคนเดียวมันก็เขินนะ ทุกคนคือคนนะชอบบอกว่าให้มาทำช่องตัวเองกับทำช่องตัวเองเถอะ ทุกคนทำช่องตัวเองมันเหนื่อยนะ มันยากเนี่ย เราต้องมานั่งเตรียมแบบเนี้ย เลยชอบไปช่องคนอื่นเพราะอะไรรู้ไหม ไปช่องคนอื่นอะไปถึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือกิน กับตลก แค่นั้น แต่ถ้าช่องตัวเองปุ๊บ เตรียมทุกอย่างค่ะ เหนื่อย เข้าใจเหตุผลว่าเลยชอบไปอยู่ห้องช่องคนอื่นยัง แล้วมันก็แบบเป็นกันเองมันสนุกอะช่องก็ไปช่องเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่ชอบทำช่องตัวเอง แต่อันเนี้ยคือจริงๆอะ เป็นคนชอบกินอยู่แล้ว แต่ไม่กล้าทำรายการกินหรอก กลัวมันทับลาย ทับลายพี่สาว ทับลายกับพี่สาว ไอ้นี่ไง เฉลิมศรีไง แต่คืนนั้นถ่ายงานกับมิกอยู่ดี มิกก็บอกว่าแบบ เออ หล่อน หล่อนต้องทำรายการกินละ กินแบบพูดไปเรื่อยตามภาษาหล่อนอะ เรียกว่าหาพูดไปเรื่อย นี่นี่นะ นี่เป็นคนพูดไปเรื่อยหรอ ขอร้อง อันนี้กล่าวหา เพราะนี่ว่านี่ไม่ได้เป็นคนพูดไปเรื่อยนะ นี่ไม่ใช่ฟิวว่าพูดไปเรื่อยพูดไปเลย เออ มีอะไรก็มาอะไรเงี้ย นี่ไม่ได้พูดไปเรื่อย ก็เลยอ่ะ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 เดี๋ยวลองทำ ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ มาทำกินทำอะไรทำไม่เป็นด้วย กินก็คือกินตามภาษานะ อื่นจะมาสอนมาอะไรไม่ต้องสอน กินตามภาษาไม่ต้องสอนค่ะ เวลากินข้าวอยู่ที่บ้านอยากให้คนมาสอนไหม ไม่อยากเพราะอะไรอยากตบปากเขา ขออินเสิร์ตแบบแกล้งๆเหมือนแบบกล้องหลายมุม หูน่าอีทไหมทุกคน อีทอะไรเอ่ย กระสือบอ อีทแบบดิบบอ โอ้หอมมาก ทุกคนจะบอกว่าเตาเนี้ย ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าจริงๆ ไม่ใช่ร้อยเก้าด้วยร้อยหกสิบกว่าบาทเพิ่มร้อยสามสิบ เท่าไหร่ก็ช่าง ไม่ได้มารีวิว มากิน ทุกคนเตาอ่ะ มันมีแค่ปิดกับเปิด เปิดแล้วคือเปิดความร้อนหนึ่งกับเปิดความร้อนสองแค่นั้นเลย ไม่มีฟังก์ชันอื่นเลย คือถ้าใครจะซื้อไปกินตามอ่ะ แนะนำหนึ่ง ต้องมีคนอยู่ใกล้ตัว คือคนอยู่ในบ้านอ่ะ มีคนอยู่ด้วยไม่ใช่อยู่บ้านคนเดียวแล้วถ้าเอานี่ซื้อเตานี้มากิน อาจจะตุย มันคงไม่ตุยหรอก แต่เรากลัวไฟช็อตไฟอะไรเข้าใจปะ ไปวุ่นไปต้องมองค่ะ อันนี้อาหารคนเนาะ มันเผ็ดลูก มันเผ็ดกินไม่ได้ มันเผ็ด อู้เผ็ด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  อู้เผ็ด อู้ อู้ขนาดคนกินยังเผ็ด หมากินจะเป็นยังไงเนี่ย ว้า อ๋อ ไม่เชื่อ เอาเถอะ เมื่อก่อนนะ เวลาน้องจะขอกินอะไรเราจะบอกว่ามันเผ็ด เพราะอะไร เพราะว่าเด็กห้ามกินเผ็ด จะบอกเลย อุ้ยเผ็ดเด็กกินไม่ได้ อันนี้คือข้ออ้าง ไม่อยากให้กินห่วง คนที่เขาทำช่องกินกันอ่ะ เขาพูดอะไรในรายการหรอ อยากรู้อะ อุ้ยเราคิดชื่อรายการกันก่อน ทุกคนช่วยคิดชื่อรายการหน่อยได้ไหม ไหนๆก็กลับมาเพราะว่าตามใจคนดูนะเนี่ยถึงกลับมาทำเนี่ย ไม่ได้ตามใจตัวเองเลย แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าสัญญาว่าแสงจะดีกว่านี้ อันนี้ก็เป็น feel ว่าเออราศีอมไปก่อน เราเน้นสวยในความมืดอยู่แล้ว ตัวแม่ด้านนี้อยู่แล้ว เหมือนจะร้อนเร็วแต่ก็ร้อนช้า อันนี้พูดไม่ถูกนะ ทุกคนเราเป็นคนชอบกินมาก ไม่ต้องจะต้องบอกว่าชอบกินขนาดไหน ชอบกินสุดๆ ต้องบอกก่อนนะว่าเนี้ยเป็นการกลับมากินเปิ้ลในรอบแบบ พูดไปอย่างวะ พูดแล้วพูดอีกได้ เกือบสองปี ไม่ได้กินหมูกระทะมานานมาก แล้วอยากกินสุดๆ แล้วยังไงคลิปแรกนี่พูดเลย คลิปกินคลิปแรกยังไงก็ต้องเป็นเปิ้ล หมูกระทะ ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงกันไป โอ๊ยเดี๋ยวชอบอันนั้น เดี๋ยวชอบอันนี้ ในใจนี่มีอยู่อันเดียวคือเปิ้ล มันแซ่บ มันถูกต้อง มันคือจึ้ง มันคือเลิศ มันคือตา มันคือ อย่างเงี้ย แกกุ้งมันเริ่มสุกแล้วแก นะ เห็นเขาช่องอื่นเขาชอบ insert กันนะ คือฉันอะก็มีแค่กล้องเดียว แต่ว่าเออมันมี iPad เอาไว้เล่นอะไรไง ก็เลยแบบเออ insert ซะหน่อย แล้วกล้องก็ซูมไม่ไหว อุ้ยกุ้ง โอ้โห น่าอีสุดๆ มาดูอ้วย ชื่นชมนะ คนที่คิดเตากินหมูกระทะไว้สำหรับกินที่บ้านอะกินสำหรับที่บ้านไม่พอนะสำหรับกินคนเดียว เพราะอะไรรู้ไหมจะให้เราไปนั่งกินที่ร้านคนเดียวไม่ใช่เรื่องนะ อายเขา คือมันไม่ใช่ว่าแบบว่าทำไมต้องอายด้วยเราไปจ่ายเงิน มันเหมือนคนไม่มีเพื่อนอะ มันเหมือนคนไม่มีเพื่อนไม่พอนะ ไม่มี feel เมามอยอะ คือชีวิตเศร้าอะ คือถ้านี่เป็นเจ้าของร้านแล้วนี่ไปเจอลูกค้ามานั่งคนเดียวเขา อ๋อกินฟรีค่ะ เดี๋ยวแถมให้ด้วย หรือว่าอยากมีเพื่อนนั่งกินด้วยไหมเดี๋ยวไปนั่งด้วยเลย สงสาร โอ๊ยขอชิมปลาหมึกหน่อย อืม อืม ถูกต้อง น้ำจิ้มเปิ้ลที่เราคุ้นเคย ไม่ได้กินนานๆแล้วกลับมากินอ่ะ เบคอนเบว่า อืม ถูกต้อง อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ เพราะว่าคำว่ามากินอ่ะ ก็คือกินจริงๆ อืม ยำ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  แต่ขอนึกก่อนว่ามีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง มันต้องมีบ้างแหละ แต่ขอนึกก่อน อ๋อ อ่ะ มันไม่รู้มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนอื่นไหมนะ คือตอนที่กลับไปอยู่เพชรมาใช่ป่ะ ก็มีคนมาจีบใน ไอ จี ก็คุยกันช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่เราชอบเล่นควิส ใน ไอ จี ชอบเล่นถามตอบ ถ้าใครดูช่วงนั้นจะรู้ นี่ชอบเล่นมากแบบเล่นเกือบทุกวันเลย ตอนนั้นมันแบบเรางอนเขาอยู่เนาะงอนคนคุยอยู่ แต่เราก็ยังตอบ ไอ จี แบบตลกเฮฮาเอ๊ะเล่นมุกอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาถามคือ ทำไมเครียดจัง ไม่เห็นเหมือนใน story เลย ใน story ยังสนุกอยู่เลย เฮ้ย แยกให้ออก แยกให้ออกระหว่างชีวิตจริงกับ ไอ จี Story ระหว่างการทำงาน ระหว่างการ entertain คน แยกให้ออก มีสติ นะคะ คุณน้ำหวาน แกไปพูดอย่างนี้คนอื่นไม่ได้นะ คือจะให้คนเราอะตลกเหมือนในแบบโซเชียลตลอดเวลา ไม่มีแบบชีวิตความเป็นจริงเลยมันไม่ได้ คือมันจะเป็นบ้าเอาอะเข้าใจปะ คือคนเรามันมีมุมอื่นเว้ยในชีวิตอะ ไม่ได้ว่ามานั่งคนเลยจะมานั่ง เอางี้นะ ผัดกะเพราสอง ไข่ดาวกรอบกรอบเริ่ม ไม่มี เอางี้นะวิทย์บูดกินข้าวไปลูก ไม่มี มันไม่มีใครเป็นขนาดนี้ อันนั้นคือหน้าที่ หน้าที่คือ entertain คือแบบหรือบุกก็เห่าไปเลยนะที่ก็มอง อันนั้นมันคือหน้าที่คือแบบ entertain คน เป็น feel แบบอะไรงานที่เราชอบเรา entertain แต่เวลาที่เราคุยกับคุณเนี่ย นี่คือชีวิตจริง ชีวิตจริงเนี่ยคือไม่ต้องแสดง ถ้าคุยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเป็นเอางี้นะเต้นกินข้าวมาอูแล้วมักแม่เหมียวกลุ่มกอยใจเมียวเมียวเกียงกินข้าว บ้าค่ะ คุณน้ำหวานคือคุณเป็นบ้าแล้วค่ะ คุณต้องแยกแยะให้ออก ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาต้องตลก คือเขาก็ตลกได้ แต่ มึงชีวิตจริงมันมีหลายมิติอะ มันมีความเครียด มันมีอะไรในชีวิตนะ ไม่ได้ว่ามานั่ง entertain กันอย่างเดียว ชีวิตมีหลายอย่างให้ทำ คือเปิดคลิปนี้ถ่ายไปก็ไม่ได้ลงนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกลัวคนดูไม่ชอบ คนชอบบอกว่าเราพูดอะไรก็ตลกก็ตลก ทีนี้พอเราแบบ จะทำคลิปอะไรของตัวเองอะ ไม่กล้าพูดเลยนะ กลัวพูดไปแล้วไม่ตลก กลัวคนดูไม่ชอบ เศร้าปะ คือตอนเนี้ยที่กลับมาทำคลิปกินก็ตั้งใจว่าจะทำให้ได้นานๆนะ เพราะเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว เรื่องกินนี่คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ก็ อุ้ย พูดเป็นอะไรอ่ะ ญาติมาไง เห่าไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวมันเจอ อืม อร่อยมาก คือร้านเปิ้ลเนี่ยเขาเป็นที่เลื่องชื่ออยู่แล้วว่า หมูอร่อย กุ้งอร่อย แกะให้ด้วย สดพอรับทาน อีวิบุตรชอบมองข้างนอกนะ ที่ก็กลัว ที่บอกสั่งมาเยอะแปดร้อยอะจะหมดแล้ว เชื่อยังว่าชอบจริง ทุกคนคือเรามือใหม่เนาะ ถ้ารู้สึกว่ามันอ่อมเลยอะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ อย่าหายไปเฉยๆ ก็พูดไปเรื่อยอะ พูดไปเรื่อยของจริงอะ หนึ่งคลิปพันหัวข้ออะ เอาไงอะ ไม่เล่นนะ ก็พูดไปสิ มีหน้าที่พูดก็พูดไปสิ หนึ่งคลิปพันหัวข้อ อืม เออ เนอะ อะไรขนาดนั้นนะ ทุกคนถ้าใครเป็นคนที่แบบชอบกินแบบปิ้งย่างไม่ชอบกินซุปเหมือนเราอะแนะนำเตานี้นะ ลองไปหาดูใน Shopee ในไหนก็ได้ มันคือเตาเล็กเตาสำหรับกินคนเดียว ทุกคนใครเคยมีแบบกลุ่มเพื่อนที่แบบว่า ถ้าไปกินส้มตำกันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราสั่งลาบแล้วเนี้ยจะห้ามสั่งน้ำตก หรือว่าสั่งคอหมูย่างแล้วจะห้ามสั่งน้ำตกเนี้ยเคยมีปะอยากรู้ว่ามีใครเคยเจอไหมเรามีเพื่อนที่เป็นนะเว้ย เพื่อนมหาลัยอะจะมีเซตหนึ่งที่เป็นแล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่เข้าใจว่ามัน มึงมันไม่เหมือนกันลาบคือลาบน้ำตกคือน้ำตกถ้าสั่งลาบแล้วสั่งน้ำตกได้ไม่ต้องห้าม เข้าใจปะไม่ต้องห้ามตำรวจไม่มา หวอไม่วิ่ง กินได้ สั่งลาบแล้วสั่งน้ำตกได้ สั่งคอหมูย่างแล้วสั่งน้ำตกได้ เข้าใจยัง คือไม่ต้องแบบอุ้ยไม่ได้สั่งอันนี้แล้วครับไม่ต้องไม่ต้องไงหารเท่ากันไม่ต้อง คือถ้าจะไม่กินเลยเดี๋ยวจ่ายคนเดียวหกสิบบาทจ่ายได้ จะมาห้ามอะไรอ่ะ ก็อยากกินน้ำตกด้วยอยากกินคอหมูย่างด้วยอ่ะ คือเนี้ยแบบ ลองทำไงไม่มีลูกค้าก็พูดน้อยไว้ก่อน เดี๋ยวมีลูกค้าเมื่อไหร่นะโอ้โห พูดเก่งเลยจ้อทั้งจ้อค่ะเป็นคนทั้งจ้อเนาะช่างจ้อ ดอทคอม ค่ะพูดเก่ง พูดเก่งมากๆ ดอทคอม ค่ะ นักพูดระดับโลกค่ะ แต่นี้มันไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วอะ คือเปิ้ลเขาก็กินกันมาจนจนร้านพรุนแล้วอะ ทุกคนเรากินเสร็จแล้วนะก็คือกินจนความฉ่ำเต็มจนอิ่มจนเต็มจนท้องเต็มจนท้องแน่นไงก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะติชมอะไรก็ได้ ไปละไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย